ในการขายสินค้า High Ticket หรือสินค้าราคาแพง ถ้าในช่วงแรกของการสนทนาเนี่ยลูกค้าพูดบอกว่า เอ๊ะนี่ราคาเท่าไหร่ครับ คุณอย่าตอบด้วยราคากลับไปทันทีนะคะ แต่คุณต้องปรับมุมในการสนทนา คุณต้องปรับมุมในการสนทนา โดยการเป็นฝ่ายถามคำถามเขากลับไป เออนี่ราคาเท่าไหร่นะครับ คุณต้องตอบกลับไปว่า เออจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆมันขึ้นอยู่กับว่าลูกค้ากำลังมองหาอะไรอยู่คะ คุณลูกค้าช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้ากำลังมองหาอะไรอยู่คะ ตอนนี้คุณถามคำถาม เพื่อย้อนกลับไปถึงความต้องการของเขา และอะไรเป็นเหตุผลที่เขาถามเรื่องราคาตั้งแต่ต้นของการสนทนา สิ่งที่คุณต้องจำไว้เลยนะคะสำหรับการขายสินค้าแบบ High Ticket ก็คือคุณอย่าเพิ่งพูดเรื่องราคา ก่อนที่คุณจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้ถึง value หรือคุณค่าของสินค้าของคุณ และผลลัพธ์ที่เขาจะได้จากสินค้าของคุณค่ะ